สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Pirate Arena นะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ EP วันนี้ผมจะมาเปิดเผยข้อมูล รู้แจ้งพรสวรรค์ของ Sengoku นะครับ Sengoku ตัวนี้ก็เป็น ตัวละครทีมหลักของผมนะ เป็นหนึ่งตัวในทีมหลักนะครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่3นะ3รู้แจ้งพรสวรรค์นะครับสำหรับ13ดาวนะครับที่เราจะใส่ลงไปนะครับ มาดูชิ้นแรกก่อนครับ ชิ้นแรกคือเกิดใหม่นะ อันนี้เป็นรู้แจ้งพรสวรรค์เกิดใหม่นะครับอันนี้ใส่มาตั้งแต่ตอนตัวนี้อยู่ตำแหน่งกลางนะ ตอนนี้มาวางหน้านะครับ หน้าก็คือแท้งนะครับสำหรับทีมผม คุณสมบัติก็คือเมื่อเริ่มต้นนะครับเมื่อเริ่มต้นรอบจะฟื้นฟูเลือด 3% นะครับของเลือดตัวเองนะครับ จะเป็นเริ่มในทุกรอบนะเริ่มต้นทุกรอบนะครับ FC จะฟื้นฟูเลือด 3% นะครับ กรณีที่ สมมุติตัวสนับสนุนตัวฮิวเราตายนะครับมันก็ยังมีเลือดเด้งขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ รู้แจ้งพรสวรรค์อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็น เรื่อง damage นะครับ เรื่อง damage ก็คือจุดประสงค์เราคือเราไม่อยากให้ Sengoku ตายตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เพราะมันเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์นะครับทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ คือเราไม่อยากให้มันตายต้นเกมนะครับเราเลยหยิบรู้แจ้งพรสวรรค์นี้มานะครับ คุณสมบัติของพรสวรรค์นี้ก็คือเมื่อเริ่มต้นต่อสู้2รอบนะครับ จะทำให้ติดสถานะเรื่อง damage นะครับ 30% นะครับ คือทำให้คู่ต่อสู้ตีเราโดนยากนะครับ คือแบบ จากตีเต็มร้อยก็อาจจะเหลือสัก70นะครับถ้าโดนนะครับคือเลี่ยงไป 30% นะครับ ต่อไปเป็นร่างเทพนะครับ ร่างเทพนี่ อธิบายง่ายๆก็คือ ลด damage นะครับลด damage ที่ได้รับ จาก พรสวรรค์บ้าคลั่ง combo กาย combo เวทนะครับ ทำให้ลดลง 30% นะครับเมื่อโดนไอพรสวรรค์พวกนี้โจมตีนะครับ คือต้องเรียน FC ก่อนนะครับว่า ไอพรสวรรค์บ้าคลั่ง combo กาย combo เวทเนี่ยมันจะอยู่ในตัวของ damage ของทีมคู่ต่อสู้อยู่ละ คือทุกคนจะใส่ประมาณนี้กันอยู่ละจะใส่บ้าคลั่งโกรธแค้นพวกนี้นะครับ คือตัว damage จะใส่ประมาณนี้กันนะครับ เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ ก็ขออนุญาตแล้วกันครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ข้อมูลรู้แจ้งพรสวรรค์สำหรับ Sengoku ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็ ใช้ตามกันได้ครับ ก็ FC ใช้ตามกันได้นะครับ ที่ผมใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น PVP นะครับ PVP ผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 19 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ คือเป็นโซนแถวหน้าแล้วล่ะ โซนที่แบบแข็งแล้วล่ะ แข็งของเซิร์ฟนี้ละ แต่ผมไม่ได้มาลองนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูบันทึกการป้องกันดีกว่า ว่ามีใครมาตีเราบ้างนะครับ FC โอ้โห ใครตีเราเนี่ย ผู้เล่นท่านนี้ก็เก่งนะครับ เขาตีเรามากี่ทีเนี่ย ตีเรามา โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 5 13นะครับ ตีเรามา13ครั้งแต่ ยังไม่ชนะเราสักครั้งนะครับ เขาอาจจะมาลองทีมกับเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหนึ่งตาแล้วกันครับ FC
ホワイトいかせん。行くぞ。おらはっ。黒いスネークグラウンドです。吹雪吹雪いかせん。フラフラリペル。行くぞ行くぞ。ブローホワイト。グラウンドです。おとなしい。くらえ。いかせん。行くぞ。はっ。くらえ。
ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรู้แจ้งพรสวรรค์ของ Sengoku นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับ FC นะครับ จะใช้ตามก็ได้นะครับ สูตรนี้ก็โอเคครับ ก็ยืนหน้าไหวนะ ตัวนี้ไม่ใช่แบบ หน้าธรรมชาตินะ แต่เราประยุกต์เพื่อให้มันมาอยู่หน้านะ ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปครับ ขอขอบคุณครับ